สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ไอติมอ่าน พอดแคสต์แนะนำหนังสือ อยู่กับผม ไอติม ณัฐพลวงศ์คำลือนะครับ วันนี้มาแนะนำหนังสือเล่มเล็กๆ จากสำนักพิมพ์ we learn นะครับ หนังสือชื่อว่า เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช หนังสือเขียนโดยคุณสเตฟาน กานิเย่นะครับ เขาเป็นทั้งนักเขียนนิยาย นักข่าว เขาสังเกตเห็นแมวที่ตัวเองเลี้ยง แล้วก็เรียนรู้จากมันมานานถึง สิบห้า ปีนะครับ จนเขียนหนังสือเล่มนี้ออกมา ปัจจุบันเขาเป็นเจ้าของหนังสือขายดีหลายเล่ม อาศัยอยู่ในเรือบ้านกับแมวที่ชื่อว่าซิกกี้ ในเมืองลียงประเทศฝรั่งเศสนะครับ แมวทำให้มนุษย์หลงไหลมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เราสังเกตและพยายามทำความเข้าใจจุดแข็ง คุณสมบัติ พฤติกรรม นิสัย รวมถึงแรงผลักดันของมัน แมวใช้ชีวิตอย่างเยือกเย็นและมีความสุข ซึ่งเราสามารถนำมาปรับใช้กับชีวิตได้ทั้งในเรื่องส่วนตัวและก็เรื่องงาน ปรัชญาการใช้ชีวิตแบบแมวสามารถสรุปได้ในไม่กี่คำคือ กิน เล่น นอน มองหาความสบาย และทำเฉพาะสิ่งที่อยากทำ ทำให้มันอยู่ได้โดยไร้ความเครียด การได้เห็นวิธีการใช้ชีวิตของแมว สามารถช่วยเราเปิดรับมุมมองใหม่ และมองโลกต่างไปจากเดิม ผู้เขียนชวนให้เราดื่มด่ำไปกับการใช้ชีวิตให้ได้เหมือนกับแมว แมวมีอิสระ ใครบ้างล่ะที่จะไม่ฝันถึงการใช้ชีวิตอย่างอิสระ อิสระในการไปไหนมาไหน อิสระในการทำเฉพาะสิ่งที่อยากทำ อิสระทางความคิดและร่างกาย แต่มนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะจำกัดอิสระของตัวเอง ทั้งล่ามโซ่ตัวเองไว้กับภาระหนี้สินที่กู้เงินมาจากธนาคารก้อนใหญ่ ที่เราต้องทำงานหนักขึ้นเพื่อหาเงินมาจ่ายเงินต้นและดอกเบี้ย เข้าของไร้ประโยชน์ที่เราเชื่อว่าสามารถเพิ่มคุณค่าให้ตัวเองได้ ใช้เวลาร่วมกับคนที่เราอยู่แล้ว toxic ถึงเวลาแล้วที่เราต้องปลดปล่อยตัวเองจากโซ่ตรวนเหล่านั้น ลองพยายามรักษาไว้แต่สิ่งที่คุณรัก ทนุถนอมความสัมพันธ์ที่ทำให้คุณมีความสุข ทำเฉพาะกิจกรรมที่ชอบ และงานที่เติมเต็มชีวิตคุณ ไล่ตามความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเอง แมวมีเสน่ห์ แม้ไม่จำเป็นต้องร้องเหมียวเหมียวและกระโดดโลดเต้นไปทั่ว เพื่อให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ เราก็รับรู้ได้ถึงการปรากฏตัวของแมวทันทีที่มันก้าวเข้ามาในห้อง แม้มันจะไม่ได้ส่งเสียงเอะอะอะไร เสน่ห์โดยธรรมชาติของแมวเป็นสิ่งที่รับประกันว่าทุกคนจะสังเกตเห็น ความสุขุมและบุคลิกของแมวทำให้เราหันไปมอง แมวดูมีระดับมาก ใครจะไม่อยากมีเสน่ห์แบบนี้ แมวทำอะไรถึงปล่อยพลังบวก และกลายเป็นจุดรวมความสนใจและความชื่นชมได้มากขนาดนี้ ความจริงแล้วมันไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากแค่เป็นตัวของตัวเองเท่านั้น จงอย่าปิดบัง อย่าโกหกตัวเอง ไม่สวมบทบาทที่ไม่ใช่คุณหรือพยายามสร้างความประทับใจให้ผู้อื่น ขณะพูดคุยกับคนอื่นก็อย่าเอาแต่โอ้อวดตัวเอง เพราะคนฟังมีแต่จะเบื่อ เสน่ห์จะเพิ่มพูนขึ้นเมื่อคุณซื่อสัตย์กับตัวเอง บุคลิกที่ดูมีเสน่ห์ดึงดูดมีหลายรูปแบบ แต่ละคนสามารถเพิ่มเสน่ห์ดึงดูดได้ตราบที่ยังเป็นตัวของตัวเอง เช่นเดียวกับแมว แมวคิดถึงตัวเองเป็นอันดับแรก แมวทุ่มเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตให้กับความสุขสบายใจของมันเอง การจะทำเช่นแมวได้ บางครั้งคุณต้องเห็นแก่ตัวและคิดถึงตัวเองบ้าง ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องหลงตัวเองหรือเอาตัวเองเป็นศูนย์กลาง แต่เป็นการให้ความสำคัญกับความสุขของคุณมากกว่าความสุขของคนอื่น คุณไม่สามารถมอบสิ่งใดให้ใครได้ หากไม่รู้จักมอบสิ่งนั้นให้ตัวเองก่อน จงดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองก่อนเป็นอันดับแรก เพราะนี่คือกุญแจสู่ความสุขของคุณ เมื่อคุณมีความสุขและพึงพอใจกับชีวิต คุณจะสามารถมอบและแบ่งปันสิ่งต่างๆให้กับคนอื่นได้มากขึ้น จงสร้างพื้นที่แห่งความรักและความสุขกายสบายใจขึ้นมาเอง โดยไม่ต้องรอคนอื่น ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับตัวของคุณเอง ไม่มีใครทำสิ่งนี้ให้คุณได้ เพราะคนอื่นไม่รู้ว่าทำอย่างไรคุณถึงจะมีความสุข จงเก็บเกี่ยวความสุขเล็กๆน้อยๆในทุกวัน รวมทั้งคว้าทุกโอกาสในการมอบของขวัญหรือช่วงเวลาแห่งความสุขให้กับตัวเอง แมวเป็นจุดสนใจ ไม่มีใครหนีจากแรงดึงดูดของแมวได้ การทำตัวเป็นจุดสนใจของเพื่อนๆของคุณตอนที่พวกเขามาสังสรรค์ที่บ้าน เป็นเกมเล็กๆที่แมวชอบเล่น แมวจะเดินมาหาพวกเขาอย่างสุขุมเยือกเย็น กระพริบตาและส่งกระแสจิตให้เพื่อนๆของคุณทีละคน และให้โอกาสพวกเขาได้ลูบไล้ขนและสัมผัสความอ่อนโยนของพวกมัน แม้จะเพิ่งเจอกันเป็นครั้งแรก มันก็จะดึงดูดความสนใจจากคนทันที ทำไมแมวถึงชอบเข้าหาคน สิ่งที่แมวทำคือการเป็นผู้ให้ก่อน มันเสนอตัวมันเองในฐานะของขวัญปลอบประโลมจิตใจที่คุณสามารถสัมผัสได้ เพื่อเป็นจุดสนใจ เป็นศูนย์รวมของเพื่อนๆและครอบครัวจงเริ่มจากการเป็นผู้ให้ก่อน แมวไม่ใส่ใจเมื่อถูกคนอื่นตัดสิน แมวพึ่งพาตัวเองและรักสันโดษ โดยธรรมชาติแล้วแมวค่อนข้างจะมีความสุข และไม่สนว่าคนจะคิดอย่างไรกับมัน ในขณะที่มนุษย์เราให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคนอื่นมากเกินไป แมวไม่ได้ต้องการที่จะได้รับความรัก การเห็นคุณค่า การชื่นชม และการยอมรับจากคนอื่น แมวแค่เป็นตัวของตัวเอง ต่างจากมนุษย์ที่สนใจรูปลักษณ์ภายนอกเพื่อให้คนอื่นยอมรับ มันเป็นการหลอกลวงครั้งใหญ่ที่สุดที่เราทำกับตัวเอง เราต้องดูดี อ่อนเยาว์ ร่ำรวย ฉลาด อดทน สนุกและใจกว้าง นี่คือแบบแผนที่เกิดขึ้นซ้ำๆ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากแฟชั่น รายการเรียลลิตี้ และสังคมออนไลน์ ยิ่งเราให้ความสำคัญกับแฟชั่น กระแสนิยมล่าสุด และการได้รับการยอมรับจากคนหมู่มาก เราก็ยิ่งเอนเอียงไปกับความคิดเห็นของคนอื่น ภาพลักษณ์กลายเป็นสิ่งที่สำคัญมากกว่าสิ่งที่เราเป็นจริงๆ ไม่ว่าจะเป็นแมวจรหรือแมวเลี้ยงในบ้าน แมวก็ไม่เคยเอาทัศนคติหรือพฤติกรรมของแมวตัวอื่นมาใช้ มันยังคงความเป็นตัวของตัวเองเอาไว้ แมวซื่อสัตย์ต่อตัวเองเหนือสิ่งอื่นใด และมันสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้คุณได้ จงแน่วแน่และซื่อสัตย์กับตัวเองให้ได้อย่างแมวของคุณ จงปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระจากความคิดเห็นของคนอื่น จงเป็นตัวของตัวเอง แมวรู้จักมอบหมายงาน แม้จะไม่ควรทำอย่างโจ่งแจ้งเกินไป แต่การรู้วิธีทำให้คนรับใช้คุณได้ เหมือนที่คุณรับใช้แมว สามารถช่วยลดเวลาในแต่ละวันได้จริงๆ เราต่างรู้ดีว่าแมวไม่ทำอะไรเลย และใช้ชีวิตแบบมีคนอื่นคอยปรนนิบัติ ราวกับมันเป็นราชาหรือราชินี คุณไม่จำเป็นต้องเลียนแบบทัศนคติสูงส่งและทรงอำนาจนี้ให้ได้ทั้งหมด แต่คุณไม่ควรที่จะตกเป็นเบื้องล่างของทุกคน หรือทำสิ่งต่างๆให้ครอบครัวเสมอ คุณจะไม่ได้อยู่อย่างสงบ หากต้องคอยทำตามความคาดหวัง ความต้องการทุกๆอย่างของลูกๆหรือคนรัก จงเรียนรู้ที่จะใช้คนให้เหมือนกับแมวของคุณ เริ่มจากมอบหมายงานประจำวันเล็กๆน้อยๆให้คนอื่น เช่นให้ลูกๆทำงานบ้านสัก สองสาม อย่างแทนคุณ นอกจากจะทำให้พวกเขารู้จักพึ่งพาตัวเองได้มากขึ้น คุณยังมีเวลาว่างเพิ่มขึ้น เหนื่อยและเครียดน้อยลง สิ่งเหล่านี้ใช้ได้กับการทำงาน การมอบหมายงานให้คนอื่นทำเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าคุณไว้ใจคนใกล้ตัว ลูกน้อง คนรัก และลูกๆของคุณ จงเป็นอย่างแมวทั้งในบ้านและที่ทำงาน ด้วยการเรียนรู้ที่จะมอบหมายงานให้คนอื่น แมวให้เวลาตัวเองได้ใช้ชีวิต ถ้าดูจากนิสัยนั่งๆนอนๆของแมว เราอาจมองว่ามันขี้เกียจ แต่การไม่ทำอะไรเลย กับการให้เวลาตัวเองได้ใช้ชีวิตนั้นแตกต่างกันอย่างชัดเจน ในสังคมปัจจุบันของเรา การไม่ทำอะไรเลย การใช้เวลาครุ่นคิด การพักหายใจ การสังเกต การให้เวลาตัวเองได้ใช้ชีวิตถูกมองว่าเป็นเรื่องผิด เราถูกพร่ำบอกว่าต้องไม่หยุดนิ่ง ต้องตักตวงผลประโยชน์และทำสิ่งต่างๆตลอดเวลา ห้ามเสียเวลาเปล่าประโยชน์โดยเด็ดขาด การให้เวลาตัวเองได้ใช้ชีวิต คือการตระหนักรู้ถึงทุกช่วงเวลาที่ผ่านเข้ามา พิจารณาช่วงเวลาเหล่านั้น และใช้มันอย่างเหมาะสม เพื่อให้คุณได้เพลิดเพลินไปกับแต่ละเสี้ยววินาที คุณควรหยุดพัก ผ่อนคลาย และสังเกตโลกรอบตัว เมื่อคุณเลียนแบบแมวได้ ก็จะรู้สึกว่าความสงบเล็กๆได้กลับคืนมาในชีวิตอีกครั้ง แมวรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปฏิเสธ แมวเกลียดการถูกสั่ง ถ้ามันบ่นได้มันคงบ่นว่า ถ้าอยากสั่งนักก็ไปเลี้ยงหมาสิ ด้วยความดื้อรั้นตั้งแต่หัวจรดอุ้งเท้า ทำให้แมวแทบไม่เคยทำตามคำสั่ง และมนุษย์ล่ะชอบทำตามคำสั่งไหม แน่นอนว่าไม่ แต่เรายังทนทำตามคำสั่งตลอดเวลา ไม่รวมคำสั่งอ้อมๆจากบรรทัดฐานทางสังคมที่เราต้องปฏิบัติตามด้วย จงเรียนรู้ที่จะปฏิเสธให้ได้เหมือนอย่างแมว เลิกทำตามความต้องการของคนอื่น และคำสั่งที่ไม่เหมาะกับคุณ ไม่อย่างนั้นคุณจะลงเอยด้วยการใช้ชีวิตอย่างคนหัวอ่อน ที่ตอบตกลงทางที่ใจอยากจะปฏิเสธ บางครั้งคุณต้องปฏิเสธบ้าง ไม่ใช่เพราะคุณเห็นแก่ตัว แต่เพื่อรักษาอิสระในการกระทำและเวลาของคุณ ถ้าคุณตอบตกลงกับทุกคน คุณจะเหลือเวลาใช้เพื่อความสุขของตัวเองสักเท่าไหร่กัน การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธคือการปกป้องเวลา ความสามารถในการทำสิ่งต่างๆ ทั้งยังช่วยให้คุณได้รับความเคารพจากครอบครัว เพื่อนฝูง และเพื่อนร่วมงานอีกด้วย คุณควรฟื้นฟูสมดุลระหว่างการทำตามคำสั่งกับการมีน้ำใจช่วยเหลือในเรื่องเล็กๆน้อยๆ ไม่มีใครควรต้องรับใช้คนอื่นอย่างถาวร แมวซื่อสัตย์เสมอ แมวไม่เคยซ่อนความไม่สบายใจ ความรู้สึกและความปรารถนาของตัวเอง มันทั้งเปิดเผยและมั่นคงต่อทัศนคติกับความคิดของตัวเอง แล้วทำไมคนเราถึงไม่ซื่อสัตย์กับตัวเองและคนอื่น ในเมื่อการซื่อสัตย์เป็นวิธีที่ง่ายที่สุด ถ้าคุณซื่อสัตย์ก็ไม่ต้องหลอกใคร ไม่ต้องเสแสร้ง ไม่ต้องจำคำโกหกแล้วกลืนน้ำลายตัวเองในภายหลัง ไม่ต้องคอยควบคุมคำพูด รักษาท่าทาง เพื่อให้คนรอบข้างไม่รู้สึกผิดสังเกต การโกหกเป็นเรื่องน่าเหน็ดเหนื่อย คนที่ชอบโกหก สุดท้ายจะโดนจับได้ไม่ช้าก็เร็ว เพราะยิ่งโกหกมากเท่าไหร่ คำโกหกก็จะยิ่งซับซ้อน และเริ่มส่งผลกระทบต่อกันมากขึ้นเรื่อยๆ จนยากที่จะปกปิดมันไว้ จงซื่อสัตย์และเปิดเผยเหมือนกับแมว คุณจะมีเสน่ห์และความน่าเชื่อถือเพิ่มขึ้น คนอื่นจะเชื่อใจในตัวคุณ เพื่อภาพลักษณ์ที่ดี ความสุข ความสงบภายในจิตใจและความภูมิใจในตัวเอง แมวเป็นเพื่อนที่จริงใจ ถ้าแมวยอมรับคุณเข้าสู่โลกของมัน มันจะกลายเป็นเพื่อนที่ซื่อสัตย์ของคุณตลอดไป มันจะคอยดูแลคุณทุกวันโดยการเดินเข้ามาหาอย่างช้าๆ และร้องเหมียวเหมียวอย่างอ่อนโยน เพื่อดูว่าวันนี้คุณเป็นยังไงบ้าง คอยรับฟังเสียงที่คุณบ่น และมันรู้ว่าจะทำอย่างไรเพื่อปลอบใจคุณ ให้คุณกลับมามีความสุขอีกครั้ง แมวของคุณคอยอยู่เคียงข้างคุณเสมอในทุกช่วงเวลา และมนุษย์เราคอยอยู่เคียงข้างและใส่ใจเพื่อนของเราเท่าที่แมวทำไหม บางครั้งเราละเลยความสัมพันธ์ ทั้งที่ใช้เวลานานในการสร้างมันขึ้นมา ความเปลี่ยนแปลงและความไม่แน่นอนของชีวิตทำให้เราถอยห่างจากเพื่อนหรือคนใกล้ชิด ตัวอย่างเช่น เมื่อเราเริ่มมีความรักโรแมนติก เราอาจละเลยคนที่คอยอยู่เคียงข้างเราเสมอมาตลอดหลายปี แล้วหันไปทุ่มเทกับความรักที่เพิ่งก่อตัวขึ้น นี่คือความเห็นแก่ตัวที่อาจทำให้เพื่อนของเรารู้สึกเหมือนโดนทอดทิ้ง หรือรู้สึกถูกหักหลังได้ จงรักษามิตรภาพของคุณไว้ เพราะมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ล้ำค่าที่สุดในชีวิต อย่ายอมแลกอะไรกับมิตรภาพเด็ดขาด แมวใจดีกับตัวเอง เราทุกคนมีแนวโน้มที่จะตั้งมาตรฐานสูงเกินไปสักหน่อยในบางครั้ง เราเข้มงวดกับตัวเองจนถึงขั้นตำหนิตัวเองในเรื่องต่างๆ แน่นอนว่าคุณควรทะเยอทะยานและเป็นตัวเองในแบบที่ดีที่สุด แต่คุณต้องใจดีกับตัวเองในยามที่คุณเจอกับอุปสรรคด้วย ความถ่อมตนและการยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเป็น ไม่ได้ขัดขวางคุณจากความภูมิใจในตัวเอง คุณควรเลิกร้องเพลงไปเลยเพราะคุณไม่ใช่เทเลอร์สวิฟต์หรือเปล่า คุณควรเลิกวาดรูปเพราะคุณไม่ใช่แวนโกะหรือเปล่า การขาดความสามารถเหล่านั้นทำให้คุณเป็นมนุษย์ที่มีค่าน้อยลงไหม จงทำให้ดีที่สุดด้วยสิ่งที่คุณเป็นและพัฒนาต่อไป เพราะแม้แต่แมวของคุณจะรู้ว่ามันไม่มีวันเป็นสิงโต เรื่องนี้ก็ไม่ได้ทำให้มันเลิกกระโดด วิ่ง หรือออกล่า จงถ่อมตัวในสิ่งที่คุณทำและใจดีกับตัวเอง แต่ไม่ว่าคุณจะทำอะไรให้ทำอย่างเต็มที่ แมวรู้วิธีเพลิดเพลินกับชีวิตอย่างเต็มที่มาตั้งแต่เกิด ในฐานะที่มนุษย์เรายังต้องเรียนรู้อีกมาก อาจไม่มีบทเรียนให้เราศึกษาในหนังสือปรัชญา แต่แมวสอนเรื่องนี้ให้เราและแสดงตัวอย่างที่ชัดเจนด้วยการเป็นตัวเอง ให้แมวเป็นแรงบันดาลใจในทุกๆวัน ไม่ว่าจะเป็นด้านการจัดการความสัมพันธ์ ด้านการจัดการกับความเครียด การรู้สึกปล่อยวาง หรือการสร้างความมั่นใจในตัวเอง ความสามารถเหล่านี้คือกุญแจที่จะทำให้เรากลับมาควบคุมชีวิตของเราได้อีกครั้ง ในยามที่ชีวิตอยู่เหนือการควบคุม นับจากนี้จงใช้ชีวิตอย่างแมว จงทำให้การค้นหาความเพลิดเพลินและความสบายใจเป็นเป้าหมายสูงสุดในชีวิตคุณ นี่คือข้อคิดบางส่วนจากหนังสือ เมื่อแมวที่บ้านคุณผันตัวมาเป็นไลฟ์โค้ช หนังสือจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์ we learn เป็นหนังสือเล่มเล็กๆนะครับ ใครที่อยากรู้ว่าสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆอย่างแมวสามารถสอนอะไรให้กับเราได้บ้าง ก็ติดตามได้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ สำหรับ อี พี หน้าไอติมอ่านจะมาแนะนำหนังสือเล่มไหนกันอีก ก็อย่าลืมติดตามโดยการกด Subscribe ช่องนี้เอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ขอบคุณที่รับฟัง สวัสดีครับ